สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง EP ที่ 9 กันนะครับ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 ซึ่งจริงๆแอดจะอัพคลิปเลขเด่นให้นะครับ แอดทำไฟล์ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ตกแต่งนะครับ แอดคิดว่าคงขึ้นไม่ทันนะครับ มาดูเลขดับกันก่อนนะครับ ส่วนเลขเด่นในงวดต่อไปแอดจะอัพขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับเป็นเลขดับบนทุกหลัก ของเลขดับชุดเด็ดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 4 ดับบน สลากออก 3 7 7 สามารถดับบนผ่าน นำสถิติให้ดูเพียง1งวด สำหรับวันนี้เลขดับชุดเด็ด ให้ 7 ให้ 7 ดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก มาดูเลขดับล่างทุกหลักเลขดับ2ตัวล่างของเลขดับชุดเด็ดเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลย้อนหลังมี1งวด ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สลากออก50 0มาอยู่หลักหน่วยล่างดับหลุดไปนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับเลขดับชุดนี้ สำหรับวันนี้เลขดับชุดเด็ดให้0ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เลขดับบนชุดนี้ จะได้มาจากรางวัลที่5ครั้งที่100นะครับ ซึ่งครั้งที่100ในงวดที่ผ่านมาออก 035100 นะครับ แต่ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมาให้7ดับบน ดับหลุดไปนะครับดับไม่ผ่าน แต่สำหรับงวดนี้นะครับ คือให้0ดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขดับของคูณเห็นนะครับ ถ้าดู3งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป2งวด ซึ่งงวดล่าสุดให้8ดับบนดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดคุณเห็น ให้5ให้5ดับบนทุกหลัก หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขดับบน ของแอดรัชนกมีโชค สูตรนี้ใช้ปากกาสีน้ำเงินนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้9ดับบนสามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไป1งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดที่ออก843นะครับ สำหรับวันนี้แอดรัชนกมีโชคให้มาแล้ว ก็คือ ให้8นะครับให้8ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้6ดับบนนะครับสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติย้อนหลังใน หลายๆงวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้ทุกงวดนะครับ สำหรับวันนี้แอด Rimu นะครับ ให้7ให้7ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูดับแต้มบนนะครับดับแต้ม3ตัวบน ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม6ดับแต้มบน สลับออกเท่ากับแต้ม7สามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มบนผ่านมาแล้วทั้งหมด16งวดติดด้วยกันนะครับ16งวดติด สำหรับงวดนี้นะครับ ให้แต้ม7ให้แต้ม7ดับแต้มบน ดับแต้ม3ตัวบน หลังจากนั้นมาดูดับแต้มบนนะครับดับแต้ม3ตัวบน ของแอดรามอินทรานะครับ จะให้แต้มดับมา1ตัว ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม0ดับแต้มบน สามารถดับแต้มบนผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดู สถิติทั้งใบนะครับ ดับแต้มบนผ่านมาแล้วทั้งหมด24งวด24งวดติดด้วยกันดับผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้แอดรามอินทรา ให้แต้ม1ให้แต้ม1ดับแต้มบนนะครับ หลังจากที่ดูดับแต้มบนกันแล้วมาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบน หรือว่าดับแต้ม2ตัวบน ของแอดรามอินทรา ให้แต้มดับมา2ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม3แต้ม7ดับแต้ม2ตัวบน สลับออกเท่ากับแต้ม4สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับแต้ม2ตัวบนผ่านมาแล้วทั้งหมด32งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดรามอินทราให้แต้ม2แต้ม7ดับแต้ม2ตัวบน หลังจากที่ดูดับแต้มบนกันแล้วมาดูดับแต้มล่าง ดับแต้ม2ตัวล่างของแอดรามอินทรานะครับ ให้แต้มดับมา1ตัว ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม0ดับแต้มล่าง สลับออกเท่ากับแต้ม5ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับแต้มล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด27งวด ดับผ่านมาแล้ว27งวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดรามอินทราให้แต้ม3ดับแต้มล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอด Subachok21 ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ให้9กับ8ดับบนนะครับสามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้8ดับบนดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดสุบาโชค21ให้มาแล้วนะครับ ซึ่งงวดนี้ให้7นะครับให้7ดับบนทุกหลัก7ไม่น่ามาบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบน หรือว่าเลขดับ2ตัวบน ของแอดสุบาโชค21นะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกวันที่1กุมภาพันธ์68ให้4ดับดับผ่าน ส่วนงวดล่าสุดนะครับ16กุมภาพันธ์68ให้7ดับ10หน่วยบนหลุดไป สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้6ให้6ดับที่หลัก10หน่วยบนดับ2ตัวบน หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับล่างนะครับเลขดับล่างทุกหลัก ซึ่งเป็นสูตรของแอดสุบาโชค21มี2สูตรนะครับ ส่วนสไลด์นี้เป็นสูตรแรก2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้6ดับล่างดับผ่าน ส่วนงวดล่าสุดให้0ดับล่างดับหลุด สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้0นะครับให้0ดับล่างทุกหลัก ไม่น่ามาใน2ตัวล่างเลข0หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับล่างอีก1สูตรนะครับเป็นสูตรที่2ของแอดสุบาโชค21นะครับ ซึ่งถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติด ในงวดล่าสุดให้3ดับล่างสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดสุบาโชค21นะครับ ให้2ให้2ดับล่างทุกหลัก2ไม่น่ามาในงวดนี้ ไม่น่ามาใน2ตัวล่างนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีก1สำนักนะครับเป็นเลขไม่ควรมาล่าง ของแอดมีตัง ในงวดที่ผ่านมาให้8ดับล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับ ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด3งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมีตัง ให้ 4 ให้ 4 ดับล่างทุกหลักนะครับ สำหรับ เลขเด่นนะครับแอดก็พยายามโพสต์ขึ้นให้ในโพสต์ชุมชนแล้วนะครับ FC ก็เข้าไปที่หน้าช่องนะครับแล้วก็เลือกดูที่คำว่าโพสต์นะครับ ถ้าไม่เจอนะครับก็เข้าไปที่หน้าช่อง ฝากไลค์แชร์ติดตามกระดิ่งให้ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ